สูตรคนเหนือเด้ ใส่เต็มแล้วเนี่ยอืม มาเด้อแซ่บๆเดี๋ยวนี้ แซ่บๆแซ่บๆเด้อมาเลยมาเลยน้องนะ น้ำดื่มมาให้น้ำดื่ม ไปเอามาเลยยกไปตุกเลย หกหกหกเอานี้มาหกเจ้านับเออ โอเค จักบ่มันหลาย คนตัวนี้ ยังเค็มอ่ะ
โอ้แล้วเลยเด้อมา
ติดลิขสิทธิ์
มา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 
มั่มไหมเบส บอกมั่มยังบ่มั่มอยู่
ปลาถู แซ่บๆเด้อมา
ใส่บัวไหล
เอาดู ลองเบิ่งดูทีมงาน
มาได้พี่น้องมาได้
เอาแม่เอาแม่ มามามาพี่น้องมามา
เอาแม่ขอตัวเองไหม เอายันเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวโดนบายละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สูตรเบ้าเหนือ
เป็นสูตรบ้าวเท้าที่
บาเท่า บาเท่า
อาเบียสโอ้
ปลา
เครียด ซักเว้าอย่างให้
อืมคักแท้
เออกินก้อนกินก้อน
เว้าซักเว้าอย่างให้
รสชาติ ได้เรื่องอยู่ปะ
แซ่บสุด
อืม
ใครจะบุเค็มเนาะ
อืม
มามามา
กะปิแซ่บหลาย ค่ะ
เอาเอายกยก
เอาตัดไป ตัดกำลังครับ
โอ้
เดี๋ยว
นี่นะ
อืมแน่นแน่นแน่น
เม็ด คักคักคัก มีคนเบิ่งอยู่วะ
เผ็ดเผ็ด
เอาไว้ลง
กินดูโอ้เธอ เอาเอาคำใหญ่ๆมึงดู
การเอาให้ไปหน่อย
อืมแซ่บแท้
ยอดยอด
สุดยอดฝีมือ พ่อครัวนี่
ตีนเขียวดีขนาดเนาะ
ดี
เอาเอาไม่แห้มด้วยไม่แห้มเลย โอ้อันนี้แซ่บ
เอาเอาแม่ไอ้น้องอ่ะโอ้
ใส่ของเผ็ดไปหน่อยเลย
แล้วเลย
นี่ใส่ของเผ็ดไปหน่อยก็คุยเลย
แบบนิยมเลยว่าเป็นปกเลย ว่าแล้ว
ส่งมากิน
ตัวเขาจะเศร้าเรายังบอกนี่ว่าอีก
ตกลงกันแต่วานนี้
แล้วรถ
โมฆะเมิดเลย
แล้วนุ่งเสื้อสีฟ้าไปยังห้องการ
มาเด้อมาเด้อ
เอาเราตัวเองถ่ายรูปอยู่ห้องกันบ้านมาไปใส่เครื่องไปเวียกเลยแบบนี้
เลือด สดๆนี่ นะ
แล้วว่าพิษแม่นบ่ ตั้งคนตั้งพิษผู้นึงเมาเก่าผู้นึง
จนบอก จนเขียนใบลาพักอะนะ เสียไปชื่อนะใบลาพักมันเนี่ย
เอาเลยไป
ไปแล้วเนาะ
เสื้อเบียสเท่านั้นแหละ
ว่าเสียไปเสีย
มันเนี่ย
เอามามามา
ตั้งตั้งตัวกันนะ
แบงไอ้ตี้คัน
ตุ้ยห่วยเทิงอยู่วะ
เออที่บังอยู่
บังอยู่
เพิ่นบ่บังเด้
แต่เนี้ยออกแม่ยิ้มมันก็ได้
เนาะ
ไปลง
โอ้ย
ไอ้บ่
อ่า
ผู้บ่อิ่มพักยืนใส่เอา มันก็ลงแล้วท้องมันก็ได้เปรียบหมู่แหละ คนที่ใครใครจะกินแก้มเลยบัด
กินได้ เขาขวดดิ
เอาขั้วห้อย
พี่ชายว่ะ
ที่ไทยก็ใส่ข้าวคั่ว
เขาคั่ว
ไปลงทะเบียนตลอดเลย แม่เชียวกันในบ้านตลอด
ขนมได้ต้นปลายออกมากิน
โอ้ยเอาให้ต้นซองเป่าแล้วจะเอาจะเป่า
ต้นกินเบิด ทั้งให้ทั้งจม จักสิได้บุญหรือบ่ได้
เมื่อกี้เขาว่า
บุญ
ขนาด ต้องบีบมังนาวใส่อะไรเพราะว่ามันแบบกินเค็มมัน
ฮัลโหลนะอืม
ยังว่าย่านมันโบเป็นมันเค็ม
ขนาดใส่บักเผ็ดซอยใส่อีก
ครั้งนึงเนาะ โอเค พอแล้วนะ